สวัสดีครับ วันนี้ศัพท์แพทย์ต้องรู้ เราจะมาดูคำว่า NG Tube นะครับ NG Tube ก็คือสิ่งนี้นะครับ ศัพท์คุณหมอใน เอ็น จี เนี่ยย่อมาจาก Naso Gastric Tube นะครับ Naso ก็คือจมูกนะครับ Gastric ก็คือกระเพาะนะครับ ก็แปลว่าเป็นสายที่ใส่นะระหว่างจากจมูกเนี่ยลงไปที่กระเพาะนะครับ สายนี้เนี่ยเราก็จะใส่สำหรับการทำหน้าที่คือให้อาหารนะคือสำหรับคนไข้ที่ไม่สามารถจะเคี้ยวหรือกลืนอาหารได้นะครับ เราก็จะให้อาหารพวกอาหารเหลวอาหารเสริมต่างๆเนี่ยผ่านทางสายนี้ลงไปนะครับในกระเพาะนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ครั้งเราจะมีการใส่ทางปากนะครับ ก็จะเรียกว่า โอ จี Tube นะครับ ก็คือ Orogastric Tube ก็คือสายเดียวกันนะครับ แต่ว่าแค่ว่าช่องทางจะเป็นทางไหน แต่โดยปกติเรามักจะใส่สายทางจมูกเข้าไป ก็เลยเรียกว่า NG Tube นะครับนี่ก็คือคำศัพท์นะครับที่เราควรจะรู้ สิ่งที่ต้องระวังนะครับว่าเวลาที่ NG Tube เนี่ยมันคือใส่ทางจมูกเนาะแล้วไว้ที่ท้องนะครับ แต่ต้องระวังมากๆเลยคือบางทีถ้าเราใส่สายผิดเนี่ยนะฮะมันก็จะใส่จากจมูกเนี่ยแล้วลงไปที่ช่องปอดแทนเพราะมันอยู่ติดติดกันนะครับ อันนี้อันตรายมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว NG Tube เนี่ยเลยต้องใส่โดยบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอหรือคุณพยาบาลนะครับ ถ้าหลุดเองเนี่ยอย่าใส่เองนะครับ เรียกตามคุณพยาบาลมาใส่หรือไปใส่ที่โรงพยาบาลนะครับ ถึงจะปลอดภัยนะครับ หลายๆคนนะครับที่ดูแลคนไข้หรือดูแลผู้ป่วยอยู่นะครับ ก็จะได้รู้จักนะครับสิ่งที่เรียกว่า NG Tube นะครับผม เอาละครับ วันนี้สาระสั้นๆนะครับกับศัพท์แพทย์ต้องรู้นะครับ หากคุณอยากรู้คำศัพท์อะไรนะครับ คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ และเดี๋ยวทางทีมงานเราจะได้มาตอบให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ใครชอบก็อย่าลืม subscribe นะครับ ช่อง Health at Home ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ